ภาพจากกล้องประจำตัวของตำรวจ PCT ชุด 5 และตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลขณะที่นางสาวชนันทิดาคำหวานผู้ต้องหาตามหมายจับศาล2แห่งขี่รถจักรยานยนต์มาที่หน้าหอพักแห่งหนึ่งย่านตำบลบางด้วนอำเภอเมืองสมุทรปราการ ก่อนที่ตำรวจนั้นจะแสดงหมายจับพร้อมกับควบคุมตัวการจับกุมผู้ต้องหารายนี้มาจากผู้เสียหายหลายรายที่นิยมบริโภคทุเรียนซื้อทุเรียนผ่านสื่อสังคมออนไลน์กับผู้ต้องหารายนี้ ซึ่งผู้ต้องหารายนี้นำภาพมาโพสต์ว่าอ้างว่ามีทุเรียนหมอนทองคุณภาพดีจากสวนในจังหวัดนนทบุรีมาจำหน่ายราคาเพียงกิโลกรัมละ 100 ถึง 150 บาทแต่มีจำนวนไม่มากจึงเป็นที่ต้องการเพราะว่าราคานั้นต่ำกว่าท้องตลาดแต่เมื่อสั่งซื้อแล้วก็โอนเงินให้ไปกลับไม่ได้ทุเรียน นอกจากมี2หมายจับกุมของศาลแขวงขอนแก่นและศาลจังหวัดพะเยาแล้วผู้ต้องหายังก่อเหตุในอีกหลายท้องที่ทั้งลาดกระบังโคกครามและดอนเมืองตำรวจจึงได้วางแผนจับกุมตัวผู้ต้องหายอมรับว่าก่อนหน้านี้ไปซื้อทุเรียนมารับประทานแล้วก็ได้ถ่ายภาพเก็บเอาไว้จำนวนมาก เพื่อนำไปโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์มีผู้สนใจจึงได้เกิดความคิดในการหลอกขายค่ะหากรายใดไปแจ้งความก็จะรีบนำเงินไปคืนแต่ส่วนใหญ่มักปล่อยผ่านเนื่องจากยอดสั่งซื้อแต่ละรายไม่มากนักล่าสุดผู้ต้องหาก็บอกว่าเตรียมที่จะเปลี่ยนไปหลอกขายอาหารสดแต่ว่าถูกจับกุมได้เสียก่อนค่ะ